กิจกรรมความเพียรสวดมนต์รุ่นมหาจากักรพรรดิยอดรวยครั้งที่40วันนี้วันที่11เดนกุมภาพานันธ์2568ัตดนี้เป็นวันที่11กุมภาพันธ์2 5 8เป็นวันที่40ที่ข้าพเจ้า นญญางสายนาก้องวณิชกุลชัยขอถาวายเสียงสดาธยายพระสูตรพระบิดและมุลต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารย์บูชาแดครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจนะ่อในีขณะพัญชนะเรียนบทสวดอางต่อนื่องได้เลยบทที่หบทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจาัก,กวา่าเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมม,มูนีราจัสสาสุสสนันตุสักขูกระทังสักเคการมีจารูเบขีริสิคาราตเตจันตริเควิมานีทีเปรัตเทจักามมตาลุวนาคาหานิเคหาวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลธลวิสมียคาคันทัพ,พนาภาติทันตาสันติเกเยยามมุนิวาระวจนนังสาธวูมีสุนันตุธรรมะสวรรคารุอยัมพัทมมนาาพันตาธรรมะสวรรคารุอยัาพัทันตาธรรมะสวรร กาลวยยัมพะทันตาบทที่สองบทสวดบูชาภารัตนไตอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังขังอภิปูชยามะบทที่สาบทกราพรารัตนไตอรหังสัมมาสัมพุทธพระขวาพุทธังปะขวันตังอภิวาเทมิสวาขาาตพระขวตาธรรมูธรรมังนัมมะสามิสุปฏิปันโนระขวโตสาวกสังโคสังขังนมามิ บทที three, three, ments, ่3บทอินาที่3บทที่4บทสวดนมมานังสีทิคาถานโมตัสสะปะคะวะตัวละหะตัวสมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะตัวละหะตัวสมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะตัวละหะตัวสมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตสรณะคมนาปาถะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปี ทัมมังสารนังข้าฉามิทุติยัมปีสังฆังสารนังข้าฉามิตาติยัมปีพุทธังสารนังข้าฉามิตาติยัมปีทำมังสารนังข้าฉามิตาติยัมปีสังฆังสารนังข้าฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัติเมสารนังอัญญงพุทโทมิสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานาติเม สารั bert, งอันยังธรรมโมมสารังวรังเอิตินะสัจจวัตเชนะโสธิมีหุนตุสัพพาธานาทีเมสารังอันยังสังคูมีสารังวรังเอิตินะสัจจวัตเชนะโสธิมีหุนตุสัพพาธาบทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอรหังซัมมาซัมพุทโธวิชาจารณะซัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตโันุริสธรรมมาซาลติสัทาเทวมนุสานังพุทโวภะคะวติบทที่8ธรรมานุสติ สวาค้าโตพระควรตาธรรมโมสันที่ติโกกาลิโกเอหีปาสิโกโอปัญญิโกปัจัดตังเวทิตาโพวินยูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติสูปฏิปันโนพระคาวะโตสาวกะซังโฆอุชุปฏิปันโนพระคาวะโตสาวกะซังโฆญายาปฏิปันโนพระคาวะโตสาวกะซังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคาวะโตสาวกะซังโฆลยัติทางจัตตาเิปุลิสยุคานิอัตถากุลิสปุขาลาอีนิพปะคาวะโตสาวกะซังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัญชลีกัลนิโยโนตตะังเป็นยัคเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนาสูตรยานีาธาทูตานีสมาคตาี้ภูมมานิวายาน้อันตลิเคตท,ทาสัพเพภูมมานิวายาน้วะอันตลิเคสัพเพวะภูตาสุมานาพระวันตูอะโทปิสักกัรจะสุนันตูภาติตังตัตสมาหิภูตานิซา,า,าเมธาสัพเพเมตังกาโรธามนุสสิยาปชายะพีวาจระัตโตจะหารันติเยพะลิงตัตสมาหิเนลักขะท่ะอัปปามาตา นางกินตีวิตังอิฐะวาหูลังวาสักเคสุวายังรัตนางปณีตังนะโซสมังอิอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทราตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะตุวัติหนตุขยังวิลาครั้งอมตังปณีตังยาทัชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธรรมเมนะสมาติกินติอิธรรมปิธรรมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสเินะสวัตถิโหตุยำพุทธเศโทปาลิวันนาอีสุจริงสมาธิมานันตาลิกัญญามหามาหูสมาธินาเตนะสมุนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสตินะสวัตถิโหตุเยปุคลาอัตาสตังปัสสตาจัตตาลิ เอตานิยุคานิโหติเตทักขีเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพาลานิอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนัสัตเตนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนาสารทัตเถนะนิกามิโนโคตมมาสาสนามหิเตปฏิปตะอมาตังวิไคยหาลัทธามุทานิภูติงพุชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัตเตนะสุวัติโหตุ ยาทินตะคีรปะชวิงสีโตสีอาจตุพิวาเตพิอสัมปะกรรมปิโยตะทูปะมังสัาปุริสังวาวาธามิโยอริยสัจจานิอเวจจะสติยิธรรมติสังเกตจตนังปะนิตังเอเตนะเตนถวะพิโมตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมเพลละปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตหุนติภูสัปปัมตานะเตภวังอัตถรรมะ อัตมามาทิยันติธรรมปิสังเคระตะน,นังปณีตังเอเจนสะสตเจนะตวัทิหนตุสหวัสสัทสนสัมปทายะตยยสุธรรมมาชาหิตาพระวันติสักกายะทิฏฐิมิจิกิจิตันจะสีรพะตังวาปิยาทัตถิกินติตหูปยาเทหิจะวิปายุมุตโตะ จาพิธานานีอภพูกาตุงอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเจสเจนะสวัติโหตุกินจาปิโสกรรมังกะโรติปาปะกางกาเยนะวาจายุทาเจตสาวาอภพูโสตสะปกิจชะทายะอภพภตาทิถะปาทัสสะบุตตาอิธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเจสเจนะสวัติโหตุ วนาปคุมเพยาธาพุสิตาเคเคิมหานามาเสปธรรมะสมิงคิมเฮประตูประมังทำมะวรังอัตสินิพพาน,านาคามิงปะมะมังหิตายะีธรมปิพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตฟัตเตนะตถวติโหตุวารูวารันยูวาระทูวาราฮาโลวารา วานุวลัลยูวรทูวลาลอนุตัลูธรรมมะบาลังอ,ทอทัทสัยอเทสัยอีธรรมปิพุทเทร,รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหูตุคีนางปูรานาังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกศภวะจามิงเตคีนะภีชาอาวิรุณไหชันทานิพันติทีลายะธาธรรมเจธายามปทีโปอิธรรมปิ อังเครัตนังปณีตังเอเตนาตตาเตนสวัติโหตุยานีตะภูตานิ้ะมาคตานิพุทมานิวายานิอันตริเคตถาคตังเทวานุสภูชิตังพุทธังนมัสสามาสวัตคิโหตุ ยานีถภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานีอันตลิเคตธาคาตังเทวมนุสปูชิตังทำมังนัมัสสามาสวัตทิโฮนตุยานีถภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิอันตลิเคตทาคตังเทวมนุสปูชิตังทังฆังนมัสสามาสวัตทิโฮนตุ บทที่11อ็ดอาตานาติยะปร,ะริปตระบทยอ่อสัพพะโรคัวินุมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวลัมติกันโตนิพุโตจตุวังภระวะสัพพีธิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโภวินาสันตุมาเตภวัตวันตระลายโยทคีธีคายุกภพะวะอภิวาท,วาทานสีลิสนิจังวุฒาปจาย,ยีโนุจตตาโรธรรมาวาัฏติอายุอันโนสุขังพลัง บทที่12อธิตตะอริยายสูตรเอวัมเมสตังเอกังสวยังพระควาคายายังวิหารติพยาซีเสสตทิงพิขุสหสเสนะตตะตะลคูพระควาพิคุอวมันเตสีสะพังพิขเวอธิตังกินจากพิคเวสสะพังอธิตังจักคุงพิขเวอธิตังรูปาอธิตาจักคูวิญญาณังอธิตังจักคุสาพโสทิโตยามปิทางจักคูสาพะสปัตติยะอุปจติเวทะิตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขมาทุกขังวาตามปีอธิตังกินะอธิตังอธิตังราาานนโโทมห นาะอธิตังชาติยาชาลามรนะระนนโสเกหิปาลิเทเวหิทุกเขหิทมนาเซหิอุปยาเซหิอธิตันติวะทานิ โสตังอธิตาสัทธาอธิตาตัตวิญญาณังอธิตังโสตสัพัสโสอธิโตยัมปิทางโสตสัพัสสปัตติยาอุปัจติเวทิยตังทุขังว่าทุกขังว่าทุกขมาทุขรังว่าตัมสิอธิตังเกณฑ์อธิตังอธิตังราคกินาโทสักินาโมหกินาอธิตังชาติยาชาลามะลาเลนะโสเกหิบริเทเวหีภูเกหีธุมนาเซหิอุปยาเซหอถิตันติวะธามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานสัพัสโสอธิโตยามปิทางคานสัพัสสปัตติตเวัง สุขังวาทุกขังวาทุกขะทุกขะอทุกขมะสุขังวาตามเปอีนีตังเกอนิตังอธิตังราคคีนาโธสักคีนาโมหคีนานิตังชาติยาชาลามะณีนโสเกหิเปรเทเวหิภูเกหิโทมาราเซหิอุปยาเซหิอธิตันติวะธามิชีวะหาอธิตาราสาอธิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตังชีวะหาสัพพัสโซทิตโต ยามปีทางจีมหาสัพพัสปัจยาอุปจ,จติเวทีตังทุกังวาทุกขังวาทุกขมาทุขังวาตามปีธิตังเกเนนิตังอัธิตังกตาขัคีนาทุสักข,ขีนาโมุกข,ขีนาอธิตังชาติยาชาลามะนะเนนสเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนาเซหิอุปยาเซหิอัธิตังติวะธามิกายโยโทิตัวภพถาพาทิตากายะปิญญาณังอัธิตังายะสัพพโส ที่ตยามปิทังชีวะหาสัพภัสพฏิยาอุปจติเวทที่ตังทุกคังวาทุขังวาทุกครังวุขังวาตามปีอธิตังกีนาอธิตังอธิตังราคะกีนาโทสะกีนามุหักีนาที่ตังชาติยาชาลามรณีเนสโอเกหิบริเทเวหิทูเกหิโรมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวะธามิ กายโยทิโตขุข id ัพพาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัพพโสทิโตยำปิทางกายสัพพสัพติยาอุปจติเวธนิตังทุกังวาทุกังวาทุกขามาสุขังวาตามปิทิตังเกณะ์อธิตังอธิตังราคกินาโทสกินามุหกินาอธิตังชาติอาชาลามะนีนะโสเกหิปะริเทเวหิทุเขหิทุมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตังติวะธามิมนุษทิโตทำมาทิตามโนวิญญาณังอธิตังมนสัพพโสอธิโตยำปิทางมนสัพพสัพติยาอุปติ เวทีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตามปีอธิตังเกณฑ์อธิตังอธิตังวาคกินาโทสักกินาโมคักินาอธิตังชาติยาชาลามะรนินโซเคหิบริเทเวหิทุกเคหิจุมราเซหิอุบยาเซหิอธิตันติวะทามิเอวังปัสสังพิคเวสุตวาอริยสาวะโกจากขูสเมีงปีนิพินติรูปเปสุปีนิพินติจักขูวิญญาณีปีนิพินติจากขูสัพพะเซปีนิพินติยามปีทาง จากครูสัพพสปัจจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัดสมิสีนิพพิติโลตัสมิงสีนิพพินติสัพเพสุปีนิพพินตินิ อ่โสตวิญญาณีปีนิพินติติโสตสัพพะเสปีนิพินติติยามปิทางโสตสัพพะสปัจยาอุปจติเวทยตังทุขรังวาทุครังวาทุขมาทุขรังวาตาสเมิงปีนิพินติติขานัตสเมิงปีนิพินติติขานเทสุปีนิพินติติขานอวิญญาณีปีนิพินติติขานนัสสัพพะเสปีนิพินติติยามปิทางคานนัสสัพพะสปัจยาอุปจติเวทยตังทุขรังวาทุครังวาทุขมาทุขรังวาตาสเมิงปีนิพินติติชีวหายาปีนิพินติติละเสสุปีนิิพนติ ชิวหาวิญญาณีปินิพินติช so, ิวหาสัพพะเสปินิพินติยามปิทางชิวหาสัพพะสัพติยาอุปจติเวทเจตังสุขังวาทุกังวาทุกขมาสุขังวาตาสมิงปินิพินติกายะสมิงปินิพินติภูกัะเพสุปินิพินติกายวิญญาณีปินิพินติกายะสัพพะเสปินิพินติยามปิทางกายะสัพพะสัพติยาอุปจติเวทเจตังสุขังวาทุกังวาทุกขมาสุขังวาตาสมิงปินิพินติขานาสมิงปินิพินติธทมเมสุปินิพินติมโนวิญญาณีปินิพพิินนตเโสสัม ปีนิพินติยามไปทางมโนสัพพัตสัพตญาอุปจติเวทยตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาแต่สัมิงปีนิพพินตินิผิดทั้งเวลาจติวิราคาวิมุตจะมีวิมุตจติวิมุตตัสัมิงวิมุตติมีติยานังหุนติคีนาชาติบุติตังพระมัจจิยังกตังกาลณนียังนาพลังอิทธตายาติประชานาติเตอิธรรมโวจาาเข้าว่าอัตตมนาเพเตพิคุปข้าววัตูภาสิตังอภิ อภินันท oui, ุงอ ok ิมัสมินจาปนาเวยากรณามัสมินพัญญะมานีตัสสะพิคุตหาสัสสะอนุปาทายะอาสเวหิตตานิมโมจิงสุติบทที่สิบสามอนัตตะลักณะสุตังเอวามีสุตังเอกังสัมบัญญัติขวาวาภาลานัสิยังวิหารติอิชิปัตเนีมีกันาเย แต่ตาลโคปะคะวาปัญจวัคคีเยพิคุมันเตสิประูปังพิกเวอัตตารูปังจั่หีทางพิกเวอัตตาอภิวิศานัยทางรูปังอาภาทายะสร้างวัเธอยะรับเพะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจากโคพิกเวรูปังอันตตาตัสมารูปังอาภาทายะสร้างวัติ นาจะรับปฏิรูปเอ,เอวังเมรูปังโหงตูเอวังเมรูปังมาโหสิติวิทนานาตาวิทนาจะหิทางพิขเวอตาพิพิสานิยังทางวิทนาอาทายะสังวัตรยาลับเพจจะวิทนายะเอวังเมวิทนาโหตูเอวังเมวิทนามาโหสิติยาสมาจะโคพิขเววิทนา ธนทาอนัตตาสัสมาวทนาอาภาทายาสรวัตติและจะรปฏิวิทนายะเอวังมีวิทนาหุตุเอวังมีวิทนามะโหสิติสัญญาณตาสัญญาจะหิทางพิกเวอัตาอตาพิพิสในิางสัญญาอาภาทายาสรวตัตตยาลับเพทาจัก เอวังมีสัญญาหุตัวเอวังมีสัญญามาองค์สิติยสมาจะคพิกเวสัญญาณตาตัดสมาสัญญาภาถายาสร้างวัตตินาจะรับปฏิสัญญายาเอวังมีสัญญาหุตุเอวังมีสัญญามาองค์สิติสังขาราอนตาสังขาราจ่าหินทางพิกเวอัตตาพระวิสังสุ นัทางสังฆาลาอาาทายะสังวัตเตยุงและเพตจัจจะสังฆาเลสุเอวังมีสังฆาลาหุนตุเอวังมีสังฆาลามาเฮสุติจะสมาจะโคพิขเวสังฆาลานาตาจะสมาสังฆาลาอาาทายะสังวัตตันตินาตลปติสังฆาเลสุสุเอวังมีสังฆาลาหุนตุเอวังมีสังฆาลามาเฮสเฮสุติวิญญาณังอนาตาวิญญาณังจ่าหิทางพิขเวอัตตาอภิวิสานยิทางวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยยะละเพตจจ Wanita ni emang mih, wanita nak huluk emang mih, wanita nak mamp. อโหสีติยะสมาจะโูพิกเววิญญาณังอนตตาตัตมาวิญญาณังอภาตไยะสังวตตินาจลพติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโขตุเอวังมีวิญญาณังมาอโหสีติตั้งกิงมันจะถาพิกเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยำปานอนิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปานอนิจังทุกขังวิปริณามาทำมังกัลังตังสัมมัตุปัสทิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสัมมีเอโสมีอัตตาติโนเฮตังพันเต ตั้งกิงมันะถาพิกเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยำปนาณิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติทุกครั้งพันเตยำปนานิจังทุกครั้งมิปริณามะทำมังกลังตังสมนุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหมาสมิเอโสมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตั้งกิงมันะถาพิกเวสัญญาณิจาวานิจาวาติอนิจาพันเต ยำ <source> ปานานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติทุกครั้งพันเตยำปานานิจังทุกครั้งวิปริณางมาทำเหมือนกันลังตังสมุนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสนิเอโสมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมานัถาภิเกเวนิจาวาอนิจาวาติอนิจาวพันเตยำปานานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติทุกครั้งพันเตยำปานานิจังทุกครั้งวิปริณางมาทำมันกรังตังสมุนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสนิเอโสมีอัตตาติโนเฮตังพันเต ตังกิงมัญถาพิคเววิญญาณังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยัำปานานิจังทุกขังวาตังทุกคังวาติทุกขังพันเตยัำปานานิจังทุกขังวิปริณามาทำมังกัลังนุตังสมาตุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมะจะมีเอโสมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตัสสมาติหะพิคเวยังกินจิรูปังอตีตานะขจุปัจจุปันนังอัจจตังวาพรหิทธาวาอุราลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเลสันติกวาสัพพังรูปังรูปังนตังมมะะ นีสุงหามาจะมีนะมีสุอัตตาติเอว่มีตัง ญาติภูตังสมปัญญาจะทัทพังยากาจิวิธนาดีตานัคจุปจุปนาอจตตาวาปหิทาวาอุราลิกาวาสุมาวาหีนาวาปนิตาวายาทูเรสันติเกวาสัเพสภาเวทนาเนตังมะมะนิสุหมัาตมินะมีสุอัตติอีวะมีตังยาตาภูตังสมปัญญาจะทัทพังยากาจิสัญญาตีตานัคจุปจุปนาอจจตังวาปหิทาวาอุราลิกาวาสุมาวาหีนาวาปนิตาวาันทูเรสันติเกวา สัพพาสัญญาณีตังมะมะนีสุหะมัสมินะมีสุอัตตาติเอวะมีตังยะธาภูตังสัมะปัญญายะทัฏฐพังเยเกจิสังฆาราตีตานะคะชุปัจจปันนาอจจตาวาภะหิทาวาโอุราลิกาวาสุขมาวาหีนาวาเยทูเลสันติเกวาสัพพายสังฆารานีตังมะมะนีสุหะมัสมินะมีสุอัตตาติเอวะมีตังยะธาภูตังสัมะปัญญายะทัฏฐพัง ยังกินจิวิญญาณังตีตานะคะจุป,ปจุปันนางอาจจะต,ตังวาปหิทาวาอุราลิกาวาสุมังวาหีนางวาปณีตังวายันทูเลสันติกวาสัพพังวิญญาณังนีตังมะมะนีสุหามัสมีนีนาเมีสอัตตาทีวามีตังยะทธาภูตังสมปัญญาจะทัพพังเอวังปัดสังพิคเวสุตวาริยาซามกูรูปัสเมิงปีนิพินติติปิชนะยปีนิพินติติสัญญายปีนิพินติติสังคาเลสุปีนิพินติติวิญญาณกัสัมิงปีนิพินติ นิพพินทั้งวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสิมวิมุตตมีติยานังโขโหติคีนาชาติอุตตังพรมอะจารยังกตังการนียังนาปลังอิทัตตายาติปชานาติติธรรมโวจ่กบคาวาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุะคาวาตัวาติตังอภินันทุงอิมัสมินจ่กปะนาเวยยการณ์สมีงพันญามานีปัญจวัคคียานังภิกขุอนุปาทายาสเวหิจิตตานิวิมุติสูติ